Kim woo bin입니다. 반갑습니다.
สวัสดีครับผม Kim woo bin ที่มาจากประเทศเกาหลีใต้นะครับยินดีที่เจอทุกคนนะครับสวัสดีครับ
นะครับทราบว่าเพิ่งลงเครื่องสดๆร้อนๆมาเลยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับกับความรู้สึกในการกลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งในวันนี้
아까 막 태국에 도착하셨다고 들었어요. 기분이 어떠세요?
네.
오랜만에 태국 방문해 주셨는데.
란 따블
เข้าใจไหมคะร้อนตับแรกค่ะ
อ๋อ ร้อนตับแลบ ร้อนเปล่า ทำไงให้คลายร้อนดีก็ต้องเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย
아, 감사합니다. 아,
ขอบคุณนะคะ
태국에 두 번째 방문하는데 이렇게 많은 환영해 주셔서 너무너무 감사드리고요. 어, 저도 너무 설레는 마음으로 왔습니다.
อันนี้เป็นครั้งที่สองที่เขามาทางการนะคะ แล้วพอมาเจอแฟนคลับเยอะๆขนาดนี้เขาชื่นใจมากเลยค่ะ
นี
ขอบคุณมากๆนะคะ
่ เห็นไหมนะเพราะฉะนั้นต้องบอกเขานิดนึงนะครับไม่ว่าจะอากาศจะร้อนแค่ไหนยังไงเนี่ยนะครับคงร้อนไม่เท่าความคิดถึงนะแล้วก็กำลังใจของแฟนคลับที่มีต่อเขาด้วยนะ
보고 싶어하는 마음만큼 더운 게 지금 많이 더우시잖아요. 보고 싶어하는 거에 비교하면 아무것도 아니래요, 이 더위는.
아, 그렇죠, 그렇죠. 어, 그러니까요.
นั่นไงคะ
ร้อนไปถึงนู่นอ่ะชั้นบนสุดอ่ะมีมีเต็มไปหมดเลยนะ
저기 지금 끝까지 다 계세요, 사실.
ชั้นบนซ้ายขวาชั้นบนเพียบโอ้โห มากันเยอะเหลือเกินเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่ช่วงของการสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่ามีคำถามจากสื่อมวลชนนะครับหลายคำถามเลยเริ่มต้นย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วกับ First Meeting in Thailand Love at First Sight นั่นเองนะครับยังจำความรู้สึกและความประทับใจที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นได้อยู่ไหมครับเป็นยังไงบ้าง
그때 좋은 추억 아직도 기억하고 계시나요?
그럼요. 어, 제가 아시아 투어를 처음 작년에 했는데 어, 태국에서 가장 많은 팬 여러분들이 어, 저를 반겨주셨고 또 너무나 좋은 추억 만들어 주셔서 어, 너무너무 감사했고 또 빨리 오고 싶었어요.
ความทรงจำดีๆมีแน่นอนนะคะเขาบอกได้เลยว่าปีก่อนนะคะที่มีเอเชียทัวร์ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะที่สุด
ครับ โอ้
เขาบอกว่าเขามีความสุขมากๆค่ะเขาก็เลยอยากรีบกลับมาเจอทุกคนนะคะ
นี่ นะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่แพ้กันนะกับแฟนคลับทุกๆคนที่จะไปเจอเจอกันทีนี้เดี๋ยวตอนนี้อัปเดตผลงานกันนิดหนึ่งกับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนะครับ ทเวนตี้ นั่นเองนะครับอ่าอยากให้เล่านิดนึงครับเพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ากระแสตอบรับเนี่ยนะครับผม feedback ดีมากๆตั้งแต่หนังยังไม่เข้าฉายเลยเพราะฉะนั้นอยากให้เล่านิดนึงว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแล้วก็รับบทเป็นใครครับอ่า
네, 어, 저희 영화 스물은 어, 스무 살 남자 세 명의 친구들이 어, 친구들의 어, 성장기를 다루는 청춘 코미디 영화예요. 어, 그래서 많은 분들이 공감하실 수 있고 또 그 시기가 지나신 분들은 추억하실 수 있는 어, 그런 즐거운 영화라고 생각합니다.
เขาบอกว่า ทเวนตี้ เนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายสาม คนที่เป็นเพื่อนซี้กันนะคะในอายุ ยี่สิบ นะคะก็บอกว่าร่วมงานกับคนไหนที่อยู่ในวัยเดียวกันอาจจะเห็นด้วยและรู้สึกฮาไปด้วย คนไหนที่ผ่านไปแล้วก็อาจจะมาคิดถึงความทรงจำดีๆที่เขาเคยมีอยู่ในตอนอายุ
เออ
ยี่สิบอะค่ะมันเป็นหนัง comedy นะคะ
หนัง comedy ด้วยนะฮะ เมื่อกี้บอกว่าอายุ ยี่สิบ คือในหนังนะครับแต่ตัวจริงเนี่ยก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่สิบเจ็ดนะเพราะฉะนั้นอยากให้ถามนิดนึงว่าจำความทรงจำในตอนอายุ ยี่สิบ ได้ไหมเออมีอะไรเกิดขึ้นที่มันแบบ
지금은 한국 나이 로 한 스물일곱 살이잖아요.
สนุกสนานบ้าง
스무 살 때 추억들 기억나세요? 재밌는 이야기가 있을까요? 김우빈 씨 의 스무 살.
어, 저는 사실 어, 스무 살 때의 어떤 대학에 대한 로망, 그리고 캠퍼스에 대한 낭만보다는 어, 너무 어릴 때부터 모델을 꿈꿨었기 때문에 어, 스무 살 때 가장 열심히 공부했었던 것 같고 어, 드디어 내가 하고 싶은 공부를 할 수 있어서 너무 행복했었어요.
เขาบอกว่าอายุ
อืม
ยี่สิบอะค่ะบางคนอาจจะสอบเพื่อจะเข้ามหาลัยใช่ไหมคะสำหรับเขาอะค่ะมันเป็นอายุที่เขาไม่มีวันลืมเพราะว่ามันเป็นอายุที่เขาเริ่มทำงานเป็นนายแบบอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
แล้วช่วงที่เขาเรียนเรื่องนายแบบอะค่ะเขามีความสุขมากเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาอยากเรียนมาตั้งนานนะคะ
อืม นี่นะฮะอันนั้นคือตอน ยี่สิบ แล้วแล้วแล้วปัจจุบันนี้ยังมีการติดต่อเพื่อนตอนที่เรียนหรือว่าเจอเจอกันตอนอายุ ยี่สิบ บ้างอยู่ไหมฮะ
스무 살 때 친구들 그때 친하게 지냈던 친구들 아직도 연락하나요?
เออ
네, 그때 친구가 가장 친한 친구고 어, 제일 자주 보는 친구고요.
อ๋อ
เพื่อนตอนที่เจอตอนอายุ ยี่สิบอะค่ะเป็นเพื่อนสนิทมากที่สุดแล้วก็เจอกันบ่อยมากที่สุดค่ะ
อ๋อ นี่นะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกฮะในเรื่องนะเดี๋ยวหลายๆท่านก็คงจะได้ติดตามกัน twenty นะครับเป็นความรักของเพื่อนทั้งสามคนนะครับเอาล่ะอันนี้คือเรื่องของภาพยนตร์ทีนี้เมื่อไหร่จะมีละครให้พวกเราได้ดูกันอีกบ้างครับผม
이제 영화는 개봉을 하는 걸로 이제 이해를 했고요. 드라마는 언제쯤 볼 수 있을까요?
어, 저도 너무 빨리 여러분께 드라마로 인사드리고 싶고요. 어, 최대한 저한테 맞는 옷을 찾아서 어, 지금 검토 중이고 어, 빠른 시일 내에 여러분께 드라마로 인사드릴 수 있을 것 같아요.
คุณ Kim woo bin บอกว่าผมก็อยากรีบเอาละครให้มาดูด้วยเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ตรวจดูอยู่นะคะ
อืม ครับ
ยังไม่มีเรื่องไหนที่ confirm เขาบอกว่าเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเขาจะรีบหาเรื่องดีๆมาให้ทุกคนชมนะคะ
เอาละนะไม่ว่าจะเล่นเรื่องไหนยังไงเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆก็จะให้การตอบรับอย่างดีแน่นอนนะครับทีนี้ล่ะมาถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีใครมีบัตรล่างมาบ้างแล้วไหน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 นี่เขามีบัตรกันหมดแล้วเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็คืองาน E N ten Presents twenty fifteen The Moment of Kim Woo Bin in Thailand Let's Make Eye Contact แต่ชื่อก็บอกว่า Let's make eye contact ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับดวงตาฮะต้องสบตากันเพราะฉะนั้นถามเขานิดนึงนะครับเขามีความรู้สึกยังไงบ้างกับคำพูดที่บอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ เออ
동의하세요?
네, 그렇죠. 뭐 사람뿐만 아니라 어, 동물에게도 해당되는 말인 것 같아요. 눈으로 어, 마음을 전달할 수 있는 것 같고 특히나 어, 여기 계시는 팬 여러분들이 어, 말은 통하지 않지만 어, 작품을 통해서 제 눈으로 하는 얘기를 자꾸 좋아해 주시는 것 같아서 저도 참 동의하는 바입니다.
เขาบอกว่าแน่นอนนะคะ เขาบอกตรงๆว่าสิ่งมีชีวิตที่มีตา ตาก็คือหน้าต่างของดวงใจ
ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้คุณ
อืม
Kim woo bin กับแฟนคลับชาวไทย ถ้าพูดคุยกันอาจจะไม่เข้าใจกันแต่ทุกคนมารัก
เออ
เพราะว่าทุกคนอาจจะได้ยิน message ที่เขาบอกว่ารักด้วยตาของเขาให้ทุกๆคนหรือเปล่า
นี่ถ้างั้นเอางี้เอางี้เอางี้หลายๆคนอยากจะอยากจะรับรู้ถึงความรู้สึกที่เขามีต่อแฟนคลับชาวไทยทุกคนใช่ไหมเอางี้เดี๋ยวให้เขาเนี่ยส่งผ่านความรู้สึกของเขาที่มีอยู่ณตอนนี้ผ่านทางดวงตาไปให้กับทุกๆคนได้ไหมฮะโอเคป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องซูมที่ตาเลยนะโอเค
กล้องเขาหากล้องอยู่
ไหนไหนกล้องไหนกล้องไหนฮะกล้องไหนฮะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้โอเคเดี๋ยวก่อนนะเตรียมตัวนะ
준비
ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญนะ
시작!
อ๋ออันนี้รู้สึกเขินใช่ไหมรู้สึกอายอยู่
약 간 좀 부끄러우신 거죠? 부끄러우 신 거 죠?
너무 쑥스 럽네요. 아,
เขินมากเลยอะค่ะ
근데 지금 어, 지금 이렇게 인터뷰하면서 어, 여러분들 그런 사랑하는 눈으로 쳐다보고 있어요.
แต่คือผมจะบอกว่าทุกมุมที่ผมมองไปเนี่ย ผมมองด้วยความรักอยู่นะคะ
จะบอกด้วยว่าทุกคนแน่นอนผมเชื่อว่ารับรู้ถึงความรักที่เขาเนี่ยนะครับมีให้กับทุกคนด้วย
사랑이 느껴지시죠?
เอาล่ะโอ้โหเอาอย่างนี้เมื่อกี้นี้เนี่ยนะเขาส่งความรู้สึกความรักไปให้กับแฟนคลับทุกคนถ้าผมขอถามคำถามหนึ่งนะถ้าสมมุติคนอย่าง Kim woo bin เจอผู้หญิงที่ถูกใจจะ make eye contact กับผู้หญิงก่อนหรือหรือจะให้ผู้หญิงเนี่ย make eye contact มาให้ Kim woo bin ก่อนเพราะอะไรครับ
어, 저는 제가 갑니다.
ผมทำก่อนผม make eye contact ก่อนเลย
ทำไมครับทำไม
왜, 왜 그러시는 거죠?
어, 후회하고 싶지 않아서요.
ไม่อยากไปคิด คือไม่อยากไปโทษตัวเองว่าโหเราคิดผิดย้อนหลังไงคะ
อืม
คือทำก่อนเลย
ทำเลยจะได้ไม่แบบเสียดายทีหลังอย่างนี้นั่นเอง
어, 지금도 후회하지 않으려고 최대한 여러분들 쳐다보고 있어요.
ตอนนี้ผมสบตาทุกคนเพื่อที่จะไม่รู้สึกเสียดายหลังจากกลับบ้านนะคะ
งั้นบอ คืนนี้ไม่ต้องนอนเลยแล้วกันนะ
그럼 오늘 주무시지 마세요. 계속 이러고 있어야 돼요.
โอเคเอาล่ะนี่ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวความเป็นส่วนตัวของเขานิดนึงนะครับเพราะว่าเนี่ยเราเห็นเขาเป็นผู้ชายเท่ๆนิ่งๆแบบนี้นะครับแต่ทุกคนทราบไหมครับว่าเขาก็มีมุมที่เรียกว่าเป็นมุมฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งเหมือนกันนะฮะอ่าทราบว่าเขาเป็นคนชอบส่งเขาเรียกว่าอะไรอีโมติคอนให้กับหลายๆคนรอบข้างมากๆเลยใช่ไหมเอ่ย
네, 어, 저는 뭐 항상 표현하는 걸 좋아하는 편이라서 어, 문자 메시지로 보낼 때는 글자니까 좀 한계가 있어서 어, 이모티콘을 좀 추가해서 보내는 편이에요.
เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่แสดงออกเยอะกว่าทุกที่ทุกคนคิดนะคะ
อืม
คือเวลาเขียนส่ง
ครับ
message ไปอย่างเงี้ยค่ะ คือแค่ message มันอาจจะดูไม่ค่อยถึงเท่าที่เขาอยากบอกใช่ไหมคะเขาก็เลยชอบส่งสติกเกอร์ส่ง
ครับ
emoticon ไป
และใครที่เขาชอบส่งให้บ่อยสุดครับผม
누구한테 제일 자주 보내시나요? 이모티콘 스티커는?
동료들한테 많이 보내고요.
เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆ
เพื่อนเพื่อนส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนเพื่อนไม่ใช่เพื่อนเพื่อนตอนอายุยี่สิบ
특히나 어, 여기 계시는 팬 여러분들이 어, 말은 통하지 않지만 어, 작품을 통해서 제 눈으로 하는 얘기를 듣고 좋아해 주시는 것 같아서 저도 참 동의하는 말입니다.
เขาบอกว่าแน่นอนนะคะ เขาบอกตรงๆเลยว่าสิ่งมีชีวิตที่มีตา ตาก็คือหน้าต่างของดวงใจ
ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้คุณ
อืม
Kim woo bin กับแฟนคลับชาวไทย ถ้าพูดคุยกันอาจจะไม่เข้าใจกันแต่ทุกคนมารัก
เออ
เพราะว่าทุกคนอาจจะได้ยิน message ที่เขาบอกว่ารักด้วยตาของเขาให้ทุกๆคนหรือเปล่า
นี่ถ้างั้นเอางี้เอางี้เอางี้หลายๆคนอยากจะอยากจะรับรู้ถึงความรู้สึกที่เขามีต่อแฟนคลับชาวไทยทุกคนใช่ไหมเอางี้เดี๋ยวให้เขาเนี่ยส่งผ่านความรู้สึกของเขาที่มีอยู่ณตอนนี้ผ่านทางดวงตาไปให้กับทุกๆคนได้ไหมฮะโอเคป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องซูมที่ตาเลยนะฮะโอเค
กล้องเขาหากล้องอยู่
กล้อง
กล้องตัวไหนคะ
อันไหนไหนกล้องไหนกล้องไหนฮะกล้องไหนฮะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้โอเคเดี๋ยวก่อนนะเตรียมตัวนะ
준비
ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญนะฮะ
시작
ไม่ใช่อ๋ออันนี้รู้สึกเขินใช่ไหมรู้สึกอายอยู่
약 간 좀 부끄러우신 거죠? 부끄 러우 신 거 죠?
아, 너무 쑥스 럽네요. 아.
เขินมากเลยอะค่ะ
อ่า
근데 지금, 어, 지금 이렇게 인터뷰하면서 어, 여러분들 그런 사랑하는 눈으로 쳐다보고 있어요.
แต่คือผมจะบอกว่าทุกมุมที่ผมมองไปเนี่ย ผมมองด้วยความรักอยู่นะคะ
อ่า บอก จะบอกด้วยว่าทุกคนแน่นอนผมเชื่อว่ารับรู้ถึงความรักที่เขาเนี่ยนะครับมีให้กับทุกคนด้วย
느 껴지실 거래요. 사랑이 느껴지실 거래요.
เอาล่ะ โอ้โห นี่ เอาอย่างนี้ เมื่อตะกี้นี้เนี่ยนะเขาส่งความรู้สึกความรักไปให้กับแฟนคลับทุกคน ถ้าผมขอถามคำถามหนึ่งนะ ถ้าสมมุติคนอย่าง
만약 에
Kim woo bin เจอผู้หญิงที่ถูกใจ อ่าจะ make eye contact กับผู้หญิงก่อน หรือ หรือจะให้ผู้หญิงเนี่ย make eye contact มาให้
먼 저 눈 마 주 치기 를 시도하실 거 아니 면 그 여자가 먼 저 마 주치기를 기다리실 거예요?
Kim woo bin ก่อนเพราะอะไรครับ
어, 저는 제가 갑니다.
ผมทำก่อนผม make eye contact ก่อนเลย
เริ่มก่อนเลยเหรอ ทำไมฮะทำไมทำไม
왜, 왜 그러신 거죠?
어, 후회하고 싶지 않아서요.
ไม่อยากไปคิด คือไม่อยากไปโทษตัวเองว่าโหเราคิดผิดย้อนหลังไงคะ
อืม
คือทำก่อนเลย
ครับ ทำเลยจะได้ไม่แบบเสียดายทีหลังอย่างนี้นั่นเอง
네, 지금도 후회하지 않으려고 최대한 여러분들 쳐다보고 있어요.
ตอนนี้ผมสบตาทุกคนเพื่อที่จะไม่รู้สึกเสียดายหลังจากกลับบ้านนะคะ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวให้สบตากันเต็มที่ก่อน งั้นบอกคืนนี้ไม่ต้องนอนเลยแล้วกันนะ
그 럼 오늘 주무시지 마세요. 계속 이러고 있어야 돼요.
เขาบอกโอเค เอาล่ะ นี่ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวความเป็นส่วนตัวของเขานิดนึงนะครับ เพราะว่าเนี่ยเราเห็นเขาเป็นผู้ชายเท่ๆ นิ่งๆ แบบนี้นะครับ แต่ทุกคนทราบไหมครับว่าเขาก็มีมุมเขาเรียกว่าเป็นมุมฟุ้งฟิงกุ้งกิ้งเหมือนกันนะฮะ
근 데 약간 좀 귀여움이
อ่าทราบว่าเขาเป็นคนชอบส่งเขาเรียกว่าอะไรอีโมติคอนให้กับหลายๆคนรอบข้างมากๆเลย
이모티 콘 많이 사용하신 다고 스티커, 이모티콘 이런 거
ใช่ไหมเอ่ย
맞아요?
네, 어, 저는 뭐 평소에 표현하는 걸 좋아하는 편이라서요. 어, 문자 메시지를 보낼 때는 글자니까 좀 한계가 있어서 어, 이모티콘을 좀 추가해서 보내는 편이에요.
เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่แสดงออกเยอะกว่าทุกที่ทุกคนคิดนะคะ
อืม
คือเวลาเขียนส่ง
ครับ
message ไปอย่างเงี้ยค่ะ คือแค่ message มันอาจจะดูไม่ค่อยถึงเท่าที่เขาอยากบอกใช่ไหมคะเขาเลยชอบส่งสติกเกอร์ส่ง
แค่ message ครับ
emoticon ไปค่ะ
ไปเลย และใครที่เขาชอบส่งให้บ่อยสุดครับผม
누구한테 제일 자주 보내시나요? 이모티콘 스티커는?
เออ
동료들한테 많이 보내고요.
เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆ
เพื่อนเพื่อนส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนเพื่อนไม่ใช่เพื่อนเพื่อนตอนอายุยี่สิบหรือเปล่า
그때 스무 살 때 그 친구들
네, 그 친구들도 그렇고 가장 최근에는 우리 스물 영화 같이 찍은 투피엠 준호 씨랑 어, 강하늘 씨한테 많이 표현하는 것 같아요.
แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆที่สนิทกันตั้งแต่อายุ ยี่สิบ แล้วก็เพื่อนๆที่เล่นหนังด้วยกันนะคะ คุณจุนโฮของ
อ๋อ
ทู พี เอ็ม นะคะ แล้วก็คุณคังฮาเนลด้วยค่ะ
นี่ทุกคนเลยที่สนิทส่งให้หมดเลยนะฮะเอาละครับทีนี้เขาเนี่ยนะครับได้ขึ้นชื่อเลยนะครับว่าเป็นเขาเรียกว่าแบดบอยในฝันของสาวๆหลายๆคน นะถามว่าถ้าถ้าสมมติให้ Kim woo bin ลองคิดว่าลองมองตัวเองเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับเหมาะกับคำไหนระหว่างนะ bad boy กับแบบ gentleman เออ
고르셔야 돼요. 본인은 나쁜 남자 bad boy 인가요?
แบบไหนแบบไหนแบบไหน
아니면 젠틀맨인가요?
때에 따라 다른 것 같아요.
เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ
อ๋อเอาแล้วอย่างอย่างสถานการณ์ตอนเนี้ย
지금은 지금은 딱 지금 고른다면
지금이요?
ตอนนี้นะคะ
지금은 뭐 제 마음을 마음껏 표현하고 있으니까 어, 네. 뭐.
คือเขาไม่กล้าบอกกับปากตัวเองเขาบอกว่าเออผมก็พยายามเต็มที่กำลังจะบอกแสดงความรักให้ทุกคนอยู่นะคะ
อ๋ออ่ะอ่ะตกลงแล้วแฟนคลับอ่ะแฟนคลับไหนแฟนคลับใครคิดใครเห็นด้วยกับคำว่า bad boy
나쁜 남자라고 생각하는 분들은 손 드신 거 고
นี่ใครเห็นด้วยกับคำว่า gentleman โอ้โหส่วนใหญ่น่าจะออกไปทาง gentleman มากกว่า
오 늘은 젠틀맨인 걸로.
นะครับเอาละครับ Kim woo bin เนี่ยนะครับได้รับการยกย่องด้วยนะครับให้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าฮันริวสตาร์แล้วก็หนึ่งในสี่ของจตุรเทพนักแสดงชั้นนำของเกาหลีในยุคสมัยนี้เลยรู้สึกยังไงบ้างครับผมกับการยกย่องแล้วก็ได้รับเกียรติของเรา
기분이 어떠 세요? 많은 사랑받고 하시는 게 기분이 어떠신지요?
어, 제가 가진 거 어, 이상으로 너무 많은 관심 주시고 또 응원해 주셔서 많이 감사할 따름이고요. 어, 제가 이 마음에 보답하려고 나름 최선을 다하고 있고 또 좋은 작품으로 인사드리려고 열심히 검토 중입니다. 너무너무 감사합니다.
เขาบอกตรงๆเลยว่าเขาเป็นคนที่มีน้อยมาก แต่ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยความรักที่เขาได้มาเนี่ยก็คือเยอะมากเลยอะค่ะเขาไม่รู้จะตอบแทนยังไง
อืม
ยังไงเขาอยากขอขอบคุณนะคะ เขาจะทำเต็มที่นะคะ คือเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างขยันทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เพื่อที่จะตอบแทนความรักให้กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับความรักอะค่ะ
นี่เออเพราะความรักของทุกคนที่มีต่อเขานั่นเองนะครับอ่ะทีนี้อย่างในปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีทองเขาเลยก็ว่าได้งานเยอะมากๆใช่ไหมทั้งหนังพรีเซนเตอร์นะครับผมแล้วก็เยอะแยะมากมายที่ติดต่อเข้ามาถามจริงๆว่าในหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันนี้เนี่ยนะครับคนอย่าง Kim woo bin มีวันว่างกี่วันเออ
쉬는 날이 며칠이나 되세요?
어, 세어보지 않아서 잘 모르겠는데
ไม่เคยนับอะค่ะ
ไม่เคยนับเลยอ๋อ
เขาไม่เคยนับเลย
เหรออ่ะงั้นถ้าถ้างั้นถ้าว่างถ้าว่างแล้วเขาส่วนใหญ่ทำอะไรถ้าถ้าถ้า
그래도
쉬는 날이다 하 면 보통 뭘 하세요?
มีวันว่าง
쉬는 날에는 저는 주로 혼자 있는 걸 좋아해서
ชอบอยู่คนเดียว
네, 영화 보 고
ชอบอยู่คนเดียว
그림 그리고 어, 이런 것들 하고 있어요.
ชอบดูหนังนะคะ
อืม
ชอบชอบวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อนะก็เป็นกิจกรรมที่ชอบอยู่แล้วแล้วก็ทำในเวลาวันว่าง
원래 좋아하는 취미 시고
그리고 뭐 친구들이랑 술도 한잔 하고.
บางทีก็ออกไปเจอเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอ่ะแล้วเวลาเครียดๆอ่ะอย่างนักแสดงบางคนเวลาเครียดก็ชอบกิน <laughs> ชอบดูหนังชอบฟังเพลงอย่าง Kim woo bin เวลาเครียดนี่ทำอะไรครับ
스트레스 받으면 각자 해소하는 방법이 다르잖아요.
มีไหม
어떤 분들 막 먹으면서 해소하는 분들도 있고, Kim woo bin 씨는 어떻게 해소하시나요?
저는 어 뭐 제가 하는 취미들이 사실 어 그런 것들을 하면서 스트레스가 풀리는 것 같아요. 어떤 뭐 활동적인 걸 한다기보다는 그냥 영화 보고 그림 그리고 책 보고 이런 것들이 저한테는 나름의 힐링 방법이에요.
เขาบอกว่าคืองานอดิเรกของเขาอะค่ะ มันก็คือวิธีที่เขาคลายเครียดอะค่ะอย่างเช่นดูหนังนะคะ
อืม ดูหนัง
หรือวาดรูปอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานอดิเรกที่เขาชอบอยู่แล้วอะค่ะ เขาก็รู้สึกว่าทำไปคลายเครียดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่อ่ะนะหลายๆคนก็ต้องมีกิจกรรมเวลาทำบ้างแหละถูกไหมเพราะว่าทำงานหนักขนาดนี้จะต้องเดินทางแล้วก็ทั้งแสดงด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่เขาชอบนะดูหนังแล้วก็วาดภาพอะไรต่างๆนะฮะเอาล่ะทีนี้นะครับนิดหนึ่งนะครับในวันพรุ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับผมก็คือ แฟนมีตติ้งที่จะได้เจอเจอกันเนี่ย
내일 있을 팬 미팅에
หลายคนรอคอย
엄청 많이 기다리셨어요, 팬분들이.
มีอะไรที่จะมีความพิเศษ
어 떻게 특 별한
หรือว่าเตรียมพร้อมไว้ให้มอบให้กับแฟนคลับชาวไทยบ้างครับ
얼마나 특별할까요, 내일 있을 팬미팅은?
그냥 편안한 마음으로 팬 여러분들은 그냥 오시면 될 것 같고요. 어, 제 나름대로 또 뭐 많이 준비하려고는 했는데 일단은 가장 중요한 건 우리가 다시 만나는 게 중요하니까요. 어, 더 많이 그 제목 그대로 눈 많이 마주치고 어, 서로 마음 나눌 수 있었으면 좋겠습니다.
เขาบอกว่าพรุ่งนี้อยากให้ทุกคนมาสบายๆนะคะ เหมือนมาเจอเพื่อนนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องเตรียมอะไรมามาก
ครับ
อยากให้ทุกคนจำไว้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้เจอกันแล้วแล้วก็เหมือ้นชื่องานนะคะ
ฮะ โอ
เหมือนชื่องานนะคะ อยากให้ทุกคน make eye contact เยอะๆกับคุณ Kim woo bin นะคะ พรุ่งนี้สนุกแน่นอนค่ะ
อ่า งั้นนะวันนี้นะพยายามพักผ่อนสายตากันให้เต็มที่นะ
네,오 늘 가자 마자 눈 빨리 가 서 쉬 라 고.
กลับไปบ้านนะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้มา eye contact กับเขาให้เต็มที่เลยโอเคเปล่า
내일 eye contact 많이 맞춰야 되니까.
แต่งตามาสวยๆนะ
눈 화장 이쁘게 하고 오실 거래요.
โอเคถ้าอย่างนั้นสุดท้ายเดี๋ยวให้เขาฝากนิดนึงแล้วกันนะครับผมกับสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับที่อยู่ณที่นี้นะครับที่มาให้กำลังใจในวันนี้
여기 계신 모든 분들 과 팬분들께 마지막으로 한 말씀.
네, 어, 여러분들이 이렇게 어, 오랜 시간 동안 다시 올 때까지 기다려주셔서 너무너무 감사드리고요. 저 또한 어, 이 시간을 너무나 기다리고 어, 설레는 마음으로 왔습니다. 어, 이렇게 환영해 주셔서 진심으로 감사드리고요. 어, 내일 또 즐거운 추억 많이 만들고 갈 수 있었으면 좋겠습니다. 사랑합니다.
เขาบอกว่าขอบคุณที่รอคอยเขามานานนะคะ เขาขอบอกตรงๆเลยว่าเขาก็รอคอยที่จะมาเจอทุกคนมานานมากเหมือนกัน เขาตื่นเต้นมากๆเลยอะค่ะที่ได้เจอแฟนคลับชาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้อยากให้ทุกคนมีแต่ความทรงจำดีๆกลับบ้านจากแฟนมีตของเขานะคะ เขาบอกว่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยนี่ เมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยแฟนคลับชาวไทยถือว่าเยอะที่สุดเลยทีเดียวนะครับที่มาให้กำลังใจเขา เพราะฉะนั้นนะครับพวกเรานะครับในวันพรุ่งนี้เราไปร่วมกันทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเป็นแฟนมีตติ้งที่มีแฟนคลับเยอะที่สุดเลยที่จะมาให้กำลังใจเขาในวันพรุ่งนี้ที่ทันเดอร์โดมนะ ถ้าอย่างนั้นในตอนนี้นะครับขอเสียงดังที่สุดเลยนะครับ ขอบคุณนะฮะศิลปินของเราในวันนี้ Kim woo bin ดังอีกดังอีก เอาละครับ และในช่วงนี้นะครับผมจะขอเรียนเชิญนะครับ ผู้บริหารนะครับจากผู้จัดใจดีของเราขึ้นมอบช่อดอกไม้นะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณศิลปินของเรานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณสมฤกษ์ร่วมบุญครับโปรโมเตอร์จากบริษัท E Inten จำกัดนะครับ ขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณ Kim woo bin ด้วยครับ
앞으로 เชิญข้างหน้านิดนึงนะคะ 조금 앞으로
ขอบคุณครับ และลำดับต่อไปนะครับ ผมขอเรียนเชิญนะครับ ผมคุณณัฐลักษณ์ชูวงศ์ธนากุลนะครับ ขออภัยครับ คุณสายหยุดวิสัญญางกูลนะครับ Brand Manager Calvin Klein Watch and Jewelry ผู้จัดการผลิตภัณฑ์นาฬิกาและเครื่องประดับ Calvin Klein รวมไปถึงคุณณัฐลักษณ์ชูวงศ์ธนากุลครับ ผู้จัดการผลิตภัณฑ์สินค้า ทเวล plus นะครับ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันนะครับกับ Kim woo bin ครับ ขอเชิญเลยครับ
중 간으로 모실게요.
โอเคครับ ขอขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับ ขอเชิญ Kim woo bin ยังอยู่ก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับผู้บริหารของเราสามท่าน ขอขอหนึ่งคนนะครับ เฉพาะท่านเดียวถ่ายภาพให้สื่อมวลชน
자, 중간 보실게요. ตรงกลางก่อนนะคะ ตรงกลางก่อนนะคะ 중간 카메라 봐주시고, 자, 왼쪽 갑니다. ซ้ายนะคะ
อ่าหันมาทางซ้าย
우빈 씨 저기 앞. 오른쪽 갈 게요.
แล้วก็ ทางขวาครับ
ขวานะคะ 마지막으로, 마지막으로.
สวัสดี สวัสดีครับ โอเคครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
감사합니 다.
และเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งเขาจะขึ้นมาแจกลายเซ็นนะครับ ให้กับ ห้าสิบ ท่านผู้โชคดีนะครับ ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งขอบคุณ Kim woo bin และเดี๋ยวเอาล่ะ แฟนคลับ ห้าสิบ คนนะครับที่ ได้รับคัดเลือกไว้แล้วนะครับ ไปเลย โอ้โห คนเยอะมากจริงๆนะครับในวันนี้นะฮะที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ หลายคนอิจฉา อยากได้บ้างนะครับ ขอบคุณครับ ผมบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยเป็นงานเรียกน้ำย่อย พรุ่งนี้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับงานนี้นะครับ E N ten Present twenty fifteen The Moment of Kim Woo Bin in Thailand Let's Make Eye Contact นะครับณธันเดอร์โดมเมืองทองธานี ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับทุกท่านครับต้องบอกว่าถ้าใครยังไม่มีบัตรอ่าวันนี้นะครับรีบจับจองเลยนะครับ เรามีจำหน่ายนะครับบริเวณด้านหน้างานนะครับ บัตรราคา สี่พันห้าร้อย สามพัน สองพัน แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทุกที่นั่งนะครับบอกเลยนะฮะใกล้ชิดแบบ high touch กับหนุ่ม Kim woo bin แน่นอนนะครับพร้อม